สวัสดีครับผมฤทธิ์ ลูกอิสานครับผม อ้อยครับผมอ้อยคั้นน้ำครับผม นี่มาหยอดเขา พาเบิ่งหยอดเขาครับผมมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกครับ ฝนตกขาดแล้วแล้วฝนตกใส่แก็บจะมา ใครอยู่ครับตกบ่แห้ง เลยพอดีมื้อนี้มาหยอดครับเลยการนี่ครับผม ครับตั้งแต่เช้า เหลืออยู่ครับผมเหลืออยู่ เหลือข้าวเจ้ากับข้าวอีเตียครับ นี่มันได้ถึกน้ำแล้วครับผมนี่ หมู่บ้านล่มแห้งครับบ่ได้ถ่ายว่าสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฟ้ากะลงครับหมู่บ้านนี่ ที่สิบสี่ครับผมหมู่บ้าน สิบสี่ พฤษภาครับผมนี่นี่ก็หยอดแล้ว เดี๋ยวมัน แดดกำลังดีครับผมเก้าโมงกว่าๆ พักยก กินข้าว สมัยนี้ใครอยู่ครับผมบ่ได้ดำคือตะกี้ นะครับเหลืออยู่สามให้หน้า หนึ่ง ครับหนึ่งสองสามกับอยู่หม่องรถจอดครับ ครับ ฝนตกหมู่บ้าน คาดไว้แล้วครับผมหมู่บ้านนี่ ว่าสิหยอดแต่หมู่บ้านพุ่นล่ะครับ พอดีบ่ได้หยอดฝนทื่นลงมาก่อนครับผมนี่ เป็นสภาพจังซี่แหละครับ พอดีตกบ่แห้งครับตกพอซุ่มๆบ่ซุ่มเนี่ยก็น้ำหงพุ่นล่ะครับ พอดีเฮาหยอด เป็นสภาพจังซี่เลยครับเตะการเลยซุ่มพร้อม นี่ครับไผนี่มันอยากเปียกกว่าหมู่เพราะว่าปลาอ้อยไหลลงมาครับ มันอยากเปียก พอดีหยอดสุดท้ายหมู่ครับหยอดข้าวเจ้าก่อน สองให้นี่ครับผม กำลังเปลี่ยนข้าวครับเอาข้าวออกครับผม มันเหลือ ไปเสียข้าวเจ้าใส่ครับบัดนี้สอบขาวนี่ครับเพราะว่าจะใส่ข้าวเจ้าครับผม นะครับใส่ข้าวสาม อันสามอย่างครับมื้อนี้ ข้าวใหญ่ ข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวอีเตียครับ อีเตียใส่รูปครับผมมันค่อยได้คันเฮาข้าวใหญ่ เฮาใส่รูปมันงามโพดมันบ่ได้ข้าวครับผมเรียกข้าวอีเตียใส่ครับ เครื่องหยอดเดี๋ยวผมเอาข้าวออกก่อนนะสิสิ รีวิวเครื่องหยอดให้เบิ่งครับผมนี่ครับสภาพดิน ฝนตกใส่หมู่บ้านครับพอดีเลยบ่ตกบ่ น้ำบ่ขังปานใด พอดีหยอดครับ ครับเขาใส่แล้วครับผมเป็นข้าวเจ้าข้าวมะลิข้าว แล้วเบิ้งอัตราที่เป็นสี่แถวครับผมเนี่ย สี่แถวครับมีสองสอง มีมีกระโปรงเดียว กระโปรงละสองแถวครับผม ระยะระยะ ระยะห่างของแถว เราปรับเอาก็ได้ครับเรามักที่มักห่าง เราปรับเอา นะครับ การทำงานของมันบักกิ่งนี่ ปั่น มันจะลงครับผมลงเป็นช่องเป็นหู นี่คือสลัก ตัวนี้คือตัวเตะ บ่ให้ตัวนี้ทำงานครับนี่ ตัวล็อกตัวนี้ มันก็สิงะออก เขาบ่ลงครับ ถ้าเราปลดปลดมาจั่งซี้ ยู่ไป ตัวนี้เขาล็อก ตัวนี้เขาล็อกมันก็สิทำงานครับ นะครับ นะครับเขาล็อกแล้วปักแล้วครับ ยกขึ้นมันหนักหนัก สิปั่นให้เบิ่งครับเบิ่งให้เขามันลง มันต้องมีมือปั่นแบบนี้ เบิ่งครับเนี่ย อัตราการเขาลงแต่ละสองครับนะครับ ทีละสี่เมตรห้าเมตรครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นจอกจอกแบบนี้ครับถ้าอย่างนี้คือกันครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจวดกันแดดร้อนแล้วครับผมแต่เว้นแก่บายเบียงมากแต่มัน อวยอายเขาหุ้มครับผม <laughs> ลักษณะการไถ การดัน หยอดเม็ดข้าวนี่ขึ้นอยู่กับเฮาครับผมบ่มีผิดมีถูกครับขอแต่ว่า มันเป็นแถวครับผมมันเพราะมันเป็นแถวแล้วขึ้นอยู่กับเฮาสิไถครับผม อันนี้ผมพ่อเพิ่นมักแบบ พ่อเพิ่นมักแบบที่ เพิ่นสั่งผมจัดให้ตามครับผม หยอดไปเลยครับปักหยอดไปเลย พามาเบิ่งครับผม นี่ แป๊บเดียวครับเป็นบ่ ได้หลายแล้วครับ คันแม่นงานใหญ่ปานนี้นี่ผัวกับเมียนี่ผิดกันครับผมคันแม่นดำ <laughs> ซุมื้อนี้มัน หยอดแบบนี้ก็ได้ซ้ำดำครับผมหรือได้หลายก็ดำครับ ตัวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยดำครับแถวบ้านมีแต่หยอดครับผม ไว้ครับผม ตัวนี้ตัวกบครับ ตัวกบดิน นะครับมันลง เออ จากสัตว์แน่ด้วยครับโอ้ปรับกล่องกัน นะครับเม็ดเข่าครับผม เม็ดเข่าแล้วตัวนี้ก็สิเป็นตัวกบครับ ตัวกบตัวนี้ ตัวปั้นให้เขาลงครับผม นี่ครับดิน ถือว่าโอเคครับ หัวสดเนี่ยผมค่อยจะมาเก็บที่หลังครับเพชรเป็น ตัดครับผม เป็น นะครับไปครับ สองรอบเลี้ยวก็ดำครับผม ดินก็โอเคครับผมฝนตกใส่ ลักษณะล้อเหยียบ เป็นริมป่ะครับ ริมขี้ไถเก่าผมมาล้อเหยียบชิดครับผมก็ความระยะห่าง ก็สิ พอดีกับมือนี้ครับผม นะครับ แล้วผมจะไถให้เบิ่ง จากซับในเด้อครับผม นะครับ เขาเอาล้อเหยียบมินๆสักหน่อยครับผม แล้วสิไปเองครับนี่ ตัวเครื่องยนต์เขาก็สิทำงานของเขาเองครับ เขาแค่ประคองรถ เขามานิดมาหน่อยว่าได้ครับก็ได้ครับว่าได้เป็นหยังครับผม โอเคครับ ไปละ <laughs> ห่างเลยห่างแล้ว ห่างแล้วนี่ว่าได้จับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอเพียง ไว้สวัสดีครับผมมื้อนี้มาหยอดเขา เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดติดตามกด subscribe ลูกอิสานนะครับผม เฮ็ดหน้ายุค สี่จี เมื่อยหน่อยก็เก่าครับผม เทคโนโลยีเอาเฮาเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนครับผม นะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ